หมาป่าไซปรัสเจอกับเสือใต้แห่งเมืองเบียร์ วันนี้จะเป็นหมาป่า กัดเสือใต้หรือจะเป็นเสือใต้ขย่ำหมาป่างานนี้ใครจะอยู่ใครจะร่วงปาฟอสจะรับมือยังไงคืนนี้ศึกฟุตบอลค่ำคืนนี้ครับที่แฟนบอลทั่วทั้งยุโรปรวมถึงบ้านเราครับจับตามองเมื่อปาฟอส FC ครับทีมแกร่งจากไซปรัสน้องใหม่ครับหน้าใหม่ของแชมเปี้ยนลีกเตรียม เปิดต้อนรับการมาเยือนของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกยักษ์ใหญ่แห่งบุนเดสลีกาเยอรมันการดวลกันครั้งนี้ไม่ใช่เพียงแค่ รอบ แบ่งกลุ่มหรือรอบลีกเฟสธรรมดาครับแต่ยังเป็นการพิสูจน์ศักยภาพของน้องใหม่ปาฟอส FC ว่าจะต้านทานความร้อนแรงของทีมยักษ์ใหญ่ ของยุโรปได้แค่ไหนฝั่งบาเยิร์น มากับขุมกำลังที่สุดโหดครับแนวรุกจัดหนักจัดเต็มเพื่อหวังเก็บ3คะแนนครับเพื่อการันตีหัวตารางคะแนนขณะที่ปาฟอสแม้ชื่อชั้นจะเป็นรองครับแต่นัดแรกของพวกเขาก็มีแต้มแล้วและมีแรงฮึดจากเสียงเชียร์นี่อาจเป็นเกมที่ อาจจะมีเซอร์ไพรส์ครับ และความมันครับจนแฟนบอลห้ามพลาดครับค่ำคืนนี้กับตัว3ดาว ปาฟอส FC ปะทะเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกกลางสัปดาห์แบบนี้ครับ แน่นอนครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสกลับมาลงเตะกันอีกแล้ววันนี้ตัวผมคัดสรรมาให้ทุกคน5คู่เหมือนเดิมครับ ก็ต้องบอกว่าอาจจะดึกหน่อยครับวันนี้คู่แรก 5 ทุ่ม 45ครับคู่2ถึงคู่5คู่สุดท้ายตี 2ตรงครับก็จบราวๆประมาณตี 4ครับใครที่เป็นสายนอนดึกครับก็ต้องบอกว่ามีคู่บิ๊กแมตช์ให้ได้รับดูรับชมกันเยอะพอสมควรครับใครที่ไม่อยากดูก็พรุ่งนี้ครับตื่นมา รอดูผลหรือรอดูไฮไลท์ก็ได้ครับไม่ว่ากันครับของแบบนี้5คู่ครับไม่แน่อาจจะมาเต็มทุกคู่ครับก่อนอื่นเลยเราก็สรุปผลงานของเมื่อวานกันก่อนเลยครับวันจันทร์เป็นยังไงกันบ้าง
คู่แรกของเมื่อวาน ปาม่าเจอกับโตริโน่คู่นี้ให้รอง โตริโน่ครับสุดท้ายเหมือนจะเสมอกันแล้วครับโอ้โหแต่ ช่วงท้ายเกมครับปาม่ามีทีเด็ดครับทำให้มาชนะได้ 2-1 คู่ที่เสียไปครับ คู่แรกเสียไปคู่ที่2ได้คืนทันทีครับเจนัวเจอกับลาซิโอคู่นี้ราคาเสมอลาซิโอสุดท้ายลาซิโอบุกชนะ 3-0 กินเต็มครับ คู่ที่3ครับคู่ไฮไลท์คู่ทีเด็ดของเมื่อวานครับอารัวก้าเจอกับปอโต้คู่นี้ไปสกอร์สูง2ลูกครึ่งครบ3ครับเป็นตัว3ดาวด้วยครับสุดท้ายปอโต้บุกไปถล่ม 4-0 ครับไม่ว่าจะต่อ ไม่ว่าจะสกอร์สูง กินครับโอ้โหก็ต้องบอกว่า3ดาวเมื่อวานทำงานอีกแล้วครับคู่ที่4บาเลนเซียเจอกับเรอัลโอเบโดคู่นี้เลื่อนการแข่งขันครับ คู่ที่5ครับเอเวอร์ตันเจอกับเวสต์แฮมน่าเสียดายจริงๆครับ เอเวอร์ตันครับนำก่อนแต่สุดท้ายแล้วต้านทานไม่ไหวครับ สุดท้ายเสมอกัน 1-1 ก็เสียไปตามระเบียบครับสำหรับเมื่อวานผลงานก็จะประมาณนี้ครับแต่อย่างน้อยๆตัว3ดาวตัวทีเด็ดตัวเน้นตัวหนักโอ้โหทำงานแบบ สวยหรูสวยงามเลยครับ ก็หวังว่าวันนี้ครับ3ดาวจะมา เหมือนวันนี้ครับแล้วก็1ดาว คงจะมาด้วยครับ
คู่แรกของวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างไครัตอามาตี้พบกับเรอัลมาดริดคู่นี้ลงเตะกันเวลา 5:45 ตามเวลาบ้านเราไครัตอามาตี้เจ้าบ้านวันนี้ทีมจากคาซัคสถานนัดล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านชนะเซนิตไป3-1 ในฟุตบอลลีกของพวกเขาในส่วนของเรอัลมาดริดนัดล่าสุดไปแพ้ให้กับแอตเลติโกมาดริด 5-2 ครับในลาลิก้าสเปนคู่นี้ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนัดนี้เป็นนัดแรกของทั้ง2ทีมไครัตอามาตี้เจ้าบ้านวันนี้ครับเล่นในบ้านแน่นอนครับเป็นรองครับเรอัลมาดริดมาต่อ2ลูกครึ่งราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่3ลูกครึ่งไครัตอามาตี้น้องใหม่ในฤดูกาลนี้ครับส่วนเรอัลมาดริดเป็น ทีมที่ได้แชมป์เยอะที่สุดในแชมเปี้ยนลีกครับก็ต้องบอกว่า น้องใหม่เจอกับโคตรแชมป์ครับไครัตอามาตี้ก็ต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์พอสมควรครับพวกเขาผ่านเข้ามาถึงรอบนี้ได้พวกเขาต้องผ่านด่านในการเล่นรอบคัดเลือกมาถึง4รอบครับโอ้โหกว่าจะมาถึงรอบนี้ได้ก็ ผ่านสิงสาราสัตว์มาเยอะพอสมควรครับ ก็ต้องบอกว่า มันต้องให้เครดิตพวกเขาจริงๆครับไอ้เกมรับที่เหนียวแน่นในบ้านของพวกเขาเนี่ยจนพาพวกเขามาถึงตรงนั้นนัดแรกครับก็ต้องบอกว่าพวกเขา ก็แพ้ไปตามฟอร์มครับที่เจอกับสปอร์ติ้งลิสบอนในการเล่นเป็นทีมเยือนครับแต่พวกเขาก็ต้องบอกว่าครึ่งแรกก็ยันได้แบบสุดๆเหมือนกันครับ แต่วันนี้ก็เจอของแข็งครับอย่างเรอัลมาดริดที่ก็ต้องบอกว่าพวกเขาครับเพิ่งจะพ่ายแพ้ให้กับแอตมาดริดมาแบบ โอ้โหเละเทะเลยครับ 5-2 ครับวันนี้กลับมาเตะในแชมเปี้ยนลีกที่นัดแรกพวกเขาชนะมักเซยมาได้ 2-1 แบบเฉียดฉิวเลยครับก็ต้องบอกว่า3คะแนนนี้สุดสำคัญจริงๆครับถ้า3คะแนนนี้มันเป็นของไครัตอามาตี้ก็พวกเขาก็มีโอกาสนะครับส่วนเรอัลมาดริดวันนี้ก็ต้องการ3คะแนนเพื่อเก็บชัยชนะ2นัดติดแล้วก็เจอกับทีมอ่อนเจอกับน้องใหม่แบบนี้ด้วยก็พวกเขาก็ไม่สามารถมองอะไรเป็นอื่นใดได้นอกจาก3คะแนนครับสำหรับคู่นี้ถามว่าใครเป็นต่อมันยังไงก็เรอัลมาดริดใครจะได้3คะแนนนี้ยังไงก็เรอัลมาดริดครับผมมองว่าเป็นเช่นนั้นอยู่แล้วครับคงจะไม่รอดพ้นเรอัลมาดริดแต่ด้วยราคาครับที่เปิดมา2ลูกครึ่งครับต้องยิงกัน3ลูกเรอัลมาดริดถึงจะกินเต็มผมมองว่าไครัตอามาตี้เองครับเล่นในบ้านของตัวเองพวกเขาก็คงถวายหัวครับคงเล่นแบบโอ้โหเหมือนนัดนี้เป็นนัดชิงครับเล่นเหมือนนัดนี้เป็น นัดสุดท้ายของพวกเขาครับคือนานๆทีมันได้เจอกับโคตรยักษ์ใหญ่เจอกับโคตรทีมอย่างเรอัลมาดริดยังไงมันก็ต้อง งัดผลงานที่ดีครับโชว์ผลงานที่ดีออกมาให้ได้แน่นอนครับผมมองว่าวันนี้ไครัตอัลมาตี้จะไม่ทำให้ผิดหวังครับถึงจะแพ้แต่พวกเขาขอแพ้แบบน้อยที่สุดและก็ขอแพ้แบบยากที่สุดผมมองว่าเรอัลมาดริดไม่อาจจะยิงถึงแต้มต่อแน่นอนเต็มที่ผมให้ชนะ1เม็ด2เม็ดครับคู่นี้รักและเชียร์ชอบไปที่บอลรองอย่างไครัตอัลมาตี้มองว่าไครัตอัลมาตี้วันนี้จะมีเซอร์ไพรส์ครับคู่นี้รองไครัตอัลมาตี้ที่ราคา2ลูกครึ่ง คู่2ของวันนี้ครับคู่นี้ก็จัดว่าเป็นคู่ที่น่ารักน่าลุ้นน่าชมเหมือนกันครับจัดว่าเป็นบิ๊กแมตช์อีกคู่หนึ่งก็ว่าได้ครับเป็นการเจอกันระหว่างสิงโตน้ำเงินครามเชลซีพบกับเหยี่ยว ลิสบอนเบนฟิก้าคู่นี้ลงเตะกันเวลา 2:00 ตรงเชลซีนัดล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับไบรตันไป 1-3 ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาส่วนของเบนฟิก้านัดล่าสุด เฉือนชนะกิววิเซนเต้ไป 2-1 ครับในซูเปอร์ลีกาของโปรตุเกสคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเสมอกันไป 1-1 ครับ คู่นี้ราคาเปิดมาเป็นเชลซีต่อลูกควบลูกครึ่งราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่2ลูกครึ่งควบ3ครับ คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดก็ต้องบอกว่าไม่ไกลครับไม่นานครับเพิ่งจะเจอกันครับเมื่อสโมสรชิงแชมป์โลกครับเมื่อช่วง ซัมเมอร์ที่ผ่านมานี้เองครับก็ต้องบอกว่ารายการนั้นเชลซีเป็นแชมป์สโมสรโลกไปครับก็ต้องบอกว่าวันนี้เล่นในบ้านของพวกเขาเชลซีนัดแรกไปแพ้ให้กับบาเยิร์นมาแล้ววันนี้โอ้โหเล่นในบ้านของตัวเองจำเป็นต้องมีแต้มจริงๆครับถ้าไม่มีแต้มก็โอ้โหโอกาสที่จะผ่านเข้าไป ในรอบต่อไปก็ต้องบอกว่าค่อนข้างจะน้อยพอสมควรครับโปรแกรมของเชลซีครับ2นัดแรกในแชมเปี้ยนลีกหนนี้ก็ต้องบอกว่า หนักหน่วงจริงๆครับนัดแรกไปเยือนบาเยิร์นนัดนี้เจอกับเบนฟิก้าโอ้โห เบนฟิก้าเองก็ตกอยู่ในสถานการณ์แบบเดียวกันเดะเลยครับนัดแรกเล่นแพ้คาบ้านให้กับคาราบักทีมน้องใหม่ครับโอ้ไปแบบพลิกล็อกเลยครับ 2-3 ครับแล้ววันนี้ต้องมาเยือนอังกฤษมาเยือนเชลซีอีกโอ้โหถ้าวันนี้ไม่มีแต้มก็โอกาสลิบหลี่เหมือนกันครับทั้ง2ทีมวันนี้เดิมพัน3คะแนนค่อนข้างจะสูงพอสมควรเชลซีถ้าเอากันตรงนี้เลยตอนนี้เลยฟอร์มต้องบอกว่าแย่จริงๆครับนาทีผ่านมานำเขาก่อนแท้ๆครับครึ่งแรก 1-0 แต่ครึ่งหลังครับโดนยิงทีเดียว3เม็ดทำให้แพ้คาบ้านไปครับ แล้วช่วงหลัง5นัดหลังสุดของพวกเขาครับแค่ชนะแค่นัดเดียวเองครับคือการไปชนะทีมที่ต่ำกว่าอย่างลินคอนแค่ 2-1 ครับที่เหลือมีแต่เสมอกับแพ้ครับอาการผมบอกว่ายังหนักยังล่อแร่เหลือเกินครับเชลซีครับเกมรุกครับต้นฤดูกาลครับเหมือนจะดีครับเหมือนจะแรงครับแต่เอาไปเอามาโอ้โหเหมือนปืนฝืดเฉยเลยครับแล้วก็กองหลังก็ค่อนข้างจะ รั่วจริงๆครับผมมองว่าเกมของเชลซีมันไม่ค่อยสมดุลเท่าไหร่ครับเกมรุกดีก็จริงครับแต่เกมรับเนี่ยมันพร้อมที่จะเสียประตูอยู่ตลอดเวลาครับส่วนเบนฟิก้าเองก็ต้องบอกว่าถ้าในฟุตบอลลีกพวกเขาโอเคครับเป็นทีมที่ ยังไม่แพ้ใครครับในฤดูกาลนี้ก็ต้องบอกว่าก็แทบจะเป็นเบอร์ต้นๆของโปรตุเกสอยู่แล้วครับแต่ในแชมเปี้ยนลีกเนี่ยก็คือพวกเขาครับนัดแรกไปพลาดท่าแบบไม่น่าจะแพ้ครับวันนี้มาเยือนต้องมีแต้มเท่านั้นครับคือถ้าไม่มีแต้มก็ต้องบอกว่า โอ้โห งานน่าจะหนักครับในรอบลีกเฟสหนนี้ของเบนฟิก้า พวกเขาครับเป็นทีมที่แทบจะประจำอยู่แล้วครับในแชมเปี้ยนลีกและมักจะผ่านเข้าไปเล่นในรอบ 16 ทีมสุดท้ายหรือรอบ 8 ทีมสุดท้ายตลอดครับช่วงหลังๆครับคู่นี้เอากันตามตรงฟอร์มก็ไม่หนีกันมากครับด้วยราคาวันนี้ที่เชลซีต่อมา ลูกควบลูกครึ่งต้องบอกว่าแพงสุดๆครับแพงจริงๆครับถ้าจะชนะจริงๆผมมองว่าคู่นี้ไม่น่าจะยิงกันเยอะครับเต็มที่จะให้เฉือนกันชนะแค่เม็ดเดียวพอครับอย่างนี้อยู่บอลรองดีกว่าครับผมมองว่าเชลซีอย่างที่บอกครับฟอร์มไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นถึงแม้จะเล่นในบ้านของตัวเองผมมองก็ ไม่น่าจะทำอะไร เบนฟิก้าได้ครับสำหรับคู่นี้ผมมองไปที่บอลรองครับลุ้นกินเต็มครับอยู่บอลรองครับรอง เบนฟิก้าที่ราคาลูกควบลูกครึ่งครับ คู่ที่3ของวันนี้ก็สนุกไม่แพ้กันครับอินเตอร์มิลานครับยักษ์ใหญ่จากอิตาลีเจอกับสลาเวียปรากเตะกันเวลาตี 2ตรงตามเวลาบ้านเราครับอินเตอร์มิลานนัดล่าสุดบุกไปชนะกายาลี 2-0 ในเกาโชซีเรียอาอิตาลีสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาในส่วนของสลาเวียปรากนัดล่าสุดเปิดบ้านชนะดูก้าปาร์คไป 2-0 ในฟุตบอลลีกของเช็กคู่นี้ เจอกันนัดล่าสุดเป็นอินเตอร์มิลานครับที่บุกไปชนะสลาเวียปราก 3-1 ราคาวันนี้เปิดมาเป็นอินเตอร์มิลานต่อลูกครึ่งราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่3ลูกถ้วนๆอินเตอร์มิลานครับก็ต้องบอกว่า ต้นฤดูกาลครับในฟุตบอลลีกของพวกเขากัลโช่เซเรียอาครับคือมีช่วงหนึ่งที่แพ้2นัดติดครับแต่หลังจากนั้นพวกเขาก็คืนฟอร์มได้ครับตอนนี้ชนะ3นัดรวดติดต่อกันแล้วก็ยิงประตูคู่แข่งได้ละเฉลี่ยแล้วนัดละ2ลูกครับก็ต้องบอกว่าอินเตอร์มิลานเริ่มกลับมาแล้วครับกลับมาได้แล้วครับก็คงจะดีต่อเนื่องครับอินเตอร์มิลานครับถ้าได้จับจุดหาจุดของตัวเองเจอพวกเขามักจะยิงแบบยิงยาวๆเลยครับ combo ยาวๆไปเลยอ่ะอินเตอร์มิลานอ่ะก็ต้องบอกว่าช่วงหลังๆเนี่ยเข้าชิงบ่อยมากครับแต่ไม่ได้แชมป์ครับในแชมเปี้ยนลีกก็ต้องบอกว่าไปพลาดท่าในนัดชิงบ่อยเหลือเกินครับแต่พวกเขาครับมักจะเป็นเจ้าประจำขาประจำครับรอบลึกๆของแชมเปี้ยนลีกช่วงปีหลังๆเนี่ย รอบ8รอบ4ต้องมีพวกเขาครับรอบชิง ก็มีครับแต่ยังไม่ถึงแชมป์สักทีครับช่วงหลังๆครับกำลังตามหา แชมป์ แชมเปี้ยนลีกครับสมัยที่2ของพวกเขาอยู่ครับวันนี้ก็ต้องบอกว่าถ้าเอากันตามตรงก็จัดว่าเป็นงานสบายๆครับเพราะสลาเวียปรากทีมจากเช็กก็มองแล้วว่าห่างชั้นจากอินเตอร์มิลานเยอะพอสมควรครับนัดแรกถึงแม้จะเสมอกับโบโดกิมมา 2-2 แต่ก็ต้องบอกว่าเสมอแบบน่าชนะครับเป็นต่อเขาด้วยครับนัดแรกก็ กันตามตรงสลาเวียปรากได้1แต้มพวกเขาคงไม่มองติด1ใน8แล้วพวกเขาอย่างน้อยๆเขาขอให้ติด1ใน24อย่างน้อยๆได้ไปเพย์ออฟ เพื่อหาทีมเข้า16ทีมสุดท้ายก็ยังดีครับพวกเขาคงมองแบบนั้นนะครับคือวันนี้พวกเขาอย่างน้อยๆมาขอมาแบ่งแต้มมามีแต้มกลับบ้านอย่างน้อย1แต้มก็โอเคแล้วครับแต่ผมมองว่าอินเตอร์มิลานกำลังดีครับอย่างที่ผมบอกว่าช่วงหลังอินเตอร์มิลานที่ชนะคู่แข่ง3นัดติดพวกเขาเฉลี่ยแล้วจะยิงนัดไหน2ลูกครับ นัดนี้ผมก็มั่นใจว่า2ลูกของอินเตอร์มิลานก็คงจะมีให้เห็นแน่นอนครับคงจะไม่พลาดครับถ้าอินเตอร์มิลานไม่เสียก่อนครับแล้วเม็ดแรกมาผมมองว่าพวกเขา จะตามปิดเกมด้วยเม็ด2เม็ด3เองครับบอลค่อนข้างจะห่างชั้นกันพอสมควรครับอินเตอร์มิลานก็ต้องยอมรับว่าตอนนี้ก็เป็นเบอร์ต้นๆของยุโรปครับวันนี้ผมมองว่าอินเตอร์มิลานจะเก็บชัยชนะนัดที่2ในแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสนี้ไปได้อีกนัดหนึ่งแบบสบายๆเท้าตัวเองครับคู่นี้ต่ออินเตอร์มิลานที่ราคาลูกครึ่งครับยังไงก็มาครับ คู่ที่4ของวันนี้สนุกไม่แพ้กันครับเป็นการเจอกันของ2ทีมที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงครับที่นัดที่ผ่านมายิงประตูคู่แข่งโอ้โหถล่มเละเลยครับเป็นการเจอกันระหว่างแอตมาดริดทีมดังจากสเปนเจอกับไอทันแฟรงก์เฟิร์ตทีมจากบุนเดสลีกาเยอรมันที่2ตรงตามเวลาบ้านเราครับแอตมาดริดนัดล่าสุดถล่มเรอัลมาดริดไป5-2ครับในดาร์บี้แมตช์กรุงมาดริดครับเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาในส่วนของแฟร้งค์เฟิร์ตนัดล่าสุดบุกไปชนะมึนเช่นกัดบัตร6-4ครับในบุนเดสลีกาเยอรมันเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาคู่นี้ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนัดนี้เป็นนัดแรกของทั้ง2ทีมที่โคจรมาเจอกันราคาวันนี้เปิดมาเป็นแอตมาดริดต่อครึ่งควบลูกราคาสูงต่ำกำแพงของคู่นี้เปิดมาที่2ลูกครึ่งควบ3แอตมาดริดครับก็ต้องบอกว่าพวกเขาครับนัดที่ผ่านมาถือว่าคืนฟอร์มนะครับพวกเขาไม่แพ้ใครมา3นัดติดต่อกันแล้วครับในฟุตบอลลีกของพวกเขาแล้ว เป็นเกมในบ้านด้วยครับที่ชนะคู่แข่งได้2นัดที่ผ่านมาโดยเฉพาะนัดล่าสุดที่ชนะคู่แข่งร่วมเมืองอย่างเรอัลมาดริดครับไปแบบโอ้โหสุดๆเลยครับ 5-2 ครับก็ต้องบอกว่าแอตมาดริดเริ่มกลับมาแล้วครับไอ้ฟอร์มเก่งในบ้านของตัวเองก็ยังมั่นใจเชื่อใจได้อยู่ตลอดเวลาครับเพราะแอตมาดริดฤดูกาลนี้เล่นในบ้านของตัวเองยังไม่แพ้ใครครับแต่นัดแรกพวกเขาต้องบอกว่าน่าเสียดายจริงๆครับหลังจากที่ตามตีเสมอลิเวอร์พูลมาได้ครับโดนลิเวอร์พูลยิงในนาทีบาปครับก็ต้องบอกว่าน่าเสียดายจริงๆครับวันนี้ก็ต้องการ3คะแนนเหลือเกินครับที่เจอกับแฟรงก์เฟิร์ตที่ก็ต้องบอกว่าช่วงหลังครับยิงประตูคู่แข่งเยอะเหลือเกินครับนัดที่ผ่านมาโอ้โหครึ่งแรกครับเล่นนำมึนเช่นกัดบัตรไปถึง5-0ครับดีครับครึ่งหลังครับมึนเช่นกัดบัตรมายิง4ลูกแต่พวกเขาก็ ยังประคองให้ชนะได้ครับยิงคู่แข่งไปถึง6ลูกครับนัดที่ผ่านมาเอากันตามตรง3นัดล่าสุดของแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยยิงคู่แข่ง15ลูกครับเฉลี่ยแล้วนัดไหนต้องยิง5ลูก แต่มันก็มีสิ่งที่เห็นอยู่ว่าเวลายิงคู่แข่งได้เยอะพวกเขาก็มักจะเสียประตูเยอะคือเกมรุกสุดจริงครับแต่เกมรับก็ยังรั่วๆครับไอ้3นัดที่ผ่านมาที่พวกเขาชนะคู่แข่งได้ก็เสียประตูไปถึง8ลูกครับก็ต้องบอกว่า เป็นอะไรที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับลูกดีแต่รับร่วมบางทีมันก็อาจจะทำให้ทีมไปไม่ได้ไกลสักเท่าไหร่ครับ นัดแรกครับพวกเขาถล่มกาลาตาสลายไปถึง 5-1 ครับยังเป็นจ่าฝูงครับตอนนี้ก็ต้องบอกว่าพวกเขามาเยือน ทีมตามหมีครับมาเยือนแอตมาดริดก็หวังอย่างน้อยๆขอมีแต้มกลับบ้านของตัวเองสัก1แต้มก็โอเคก็ดีแล้วครับแต่แอตมาดริดครับ1แต้มไม่พอแน่นอนเพราะพวกเขานัดแรกแพ้มาแล้วพวกเขาต้องมี3คะแนนเท่านั้นครับ3คะแนนอย่างเดียวเท่านั้นครับแล้วบวกกับที่พวกเขาครับทำผลงานได้ดีเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาไอ้เรื่องโมเมนตัมขวัญกำลังใจเนี่ยผมมองว่าตอนนี้ครับแอตมาดริดคงจะดีมากๆครับบรรยากาศในทีมคงจะดีขึ้นครับหลังจากที่ฤดูกาลนี้ครับพวกเขาเริ่มต้นมาได้ไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ครับ ชนะใครก็ยากครับแต่พอได้ชนะปุ๊บพวกเขาก็หลังๆมาก็ชนะบ่อยเลยครับแล้วก็เริ่มจะยิงประตูคู่แข่งได้เยอะครับจับจุดของตัวเองได้เจอครับส่วนไอทันแฟรงก์เฟิร์ตครับจุดเด่นคือเกมรุกที่ดุดันที่ร้อนแรงครับแต่เกมรับยังรั่วผมก็มองว่าคู่นี้ครับคงจะเห็นอะไรหลายๆอย่างครับที่ทั้งสองทีมเห็นกันครับอย่างแอตมาดริดจะเห็นเกมรับที่รั่วของแฟรงก์เฟิร์ตส่วนแฟรงก์เฟิร์ตเองก็จะเห็น ไอ เกมรับของแอตมาดริดที่มักจะเสียประตูจากลูกสวนกลับบ่อยเหมือนกันครับสำหรับคู่นี้ผมมองว่าแลกกันสนุกแน่นอนครับแต่ถ้าให้เลือกฝ่ายไหนฝ่ายหนึ่งเป็นผู้ชนะผมมองว่า ลูกทีมของดิเอโก้ซิเมโอเน่ครับกุนซือชาวอาร์เจนตินาของแอตมาดริดผมมองว่าประสบการณ์ในฟุตบอลถ้วยยุโรปถ้วยใหญ่แบบนี้แอตมาดริดเคยตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้บ่อยครั้งและพวกเขามักจะเอาตัวรอดได้เสมอครับบางนัดที่ต้องชนะพวกเขาก็ชนะได้ตามที่ต้องการนะครับผมมองว่าวันนี้แอตมาดริดอย่างน้อยๆจะมี3แต้มครับไม่ว่าจะชนะ1ลูกหรือ2ลูกแต่ผมมองว่าแอตมาดริดเอาแน่ๆครับวันนี้ผมมองว่าตามีแอตมาดริดในบ้านพร้อมขย่ำทุกทีมครับสำหรับคู่นี้ต่อแอตมาดริดที่ราคาครึ่งควบลูกครับ เอาละครับเรามาถึงคู่สุดท้ายคู่3ดาวของเราวันนี้ครับคู่ไฮไลท์วันนี้เป็นการเจอกันระหว่างปาฟอส FC พบกับบาเยิร์นมิวนิกปาฟอส FC ทีมจากไซปรัสนัดล่าสุดเล่นในฟุตบอลลีกพวกเขาเฉือนชนะ โอลิมเปียกอสนิโคเซียไป 2-1 ในส่วนของบาเยิร์นมิวนิกนัดล่าสุดถล่มแวร์เดอร์เบเมนไป 4-0 ในบุนเดสลีกาเยอรมันคู่นี้ยังไม่เคยเจอกันมาก่อน วันนี้ราคาเปิดมาเป็นบาเยิร์นมิวนิกต่อที่ราคา2ลูกควบ2ลูกครึ่ง ราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่3ลูกครึ่งปาฟอส FC วันนี้ก็ต้องบอกว่าทีมจากไซปรัสพวกเขาไม่ได้เล่นที่สนามเหย้าของตัวเองครับเนื่องจากสนามไม่ได้มาตรฐานของยูฟ่าทำให้ต้องเตะสนามกลางครับก็ต้องบอกว่าพวกเขามาถึงจุดนี้ได้ไม่ธรรมดาจริงๆครับพวกเขาผ่านทีมเก่งทีมแกร่งอย่าง ดีนาโมเคียฟมาคาบีเทลอาวีฟนะครับเลสตาเบลเกตครับหรือเชเวนาเชเวดดามาได้ครับในรอบ คัดเลือกมาก็ต้องบอกว่าผ่านแต่ทีมที่แข็งแข็งผ่านแต่ทีมที่เคยมาเล่นแชมเปี้ยนลีกไปแล้วครับทำให้พวกเขาครับกุยทางจนแล้วจนรอดครับผ่านเข้ามาเล่นครั้งแรกในแชมเปี้ยนลีกประวัติศาสตร์ของสโมสรของพวกเขาได้ครับแล้วนัดแรกก็ทำผลงานได้ดีด้วยครับบุกไปเสมอกับโอลิมเปียกอสได้ 0-0 นัดแรกในแชมเปี้ยนลีกพวกเขาก็มีแต้มไปเรียบร้อยแล้วครับโอ้โหก็ต้องบอกว่าพวกเขา ยังอยู่ในก็ต้องบอกว่าเส้นทางครับที่มันยังโอเคครับ แล้ว ฟอร์มช่วงหลังในลีกก็ชนะ3นัดรวดครับก็ต้องบอกว่าไอ้เรื่องขวัญกำลังใจโมเมนตัมตอนนี้มันเต็มๆจริงๆครับปาฟอสคือพร้อมอยากจะเจอบาเยิร์นมิวนิกเหลือเกินครับคือ นักเตะทีมระดับนี้ครับคือถามว่าอยากเจอทีมเก่งไหมมันถามว่า ถ้าเอากันตามตรงถ้าเลือกได้ก็ไม่อยากจะเจอครับอยากจะเจอกับทีมที่ตัวเองมันพอฟัดพอเหวี่ยงแต่ถ้าถามว่าอยากเจอคนเก่งๆอยากแบบพิสูจน์ตัวเองมันก็ถ้าเจอแล้วก็เต็มร้อยครับต้องเกินร้อยด้วยซ้ำไปครับเพราะบาเยิร์นมิวนิกก็ต้องบอกว่าเป็นยักษ์ใหญ่ของยุโรปอยู่แล้วครับ มาตรฐานของพวกเขาไม่เคยตกในรอบแบ่งกลุ่มรอบลีกเฟสเลยครับช่วงหลังๆคือต้องมีครับรอบ8ทีม4ทีมอย่างเงี้ยครับบาเยิร์นพวกเขาไปไกลตลอดแล้วสถิติที่น่าสนใจของบาเยิร์นมิวนิกฤดูกาลนี้เกมอย่างเป็นทางการ8นัดพวกเขาชนะได้ทั้ง8นัดครับโอเฉลี่ยแล้วนัดไหนยิงคู่แข่งไม่2เม็ด3เม็ด4เม็ดมีให้เห็นครับนัดล่าสุดก็ซัดคู่แข่ง4เม็ดครับย้อนไปอีกนัดหนึ่งก็ซัดคู่แข่ง4เม็ดครับ ย้อนไปอีกนัดหนึ่งก็ซัดคู่แข่ง3เม็ดครับ3เม็ด4เม็ด3เม็ด4เม็ดให้เห็นตลอดเลยครับสำหรับบาเยิร์นมิวนิคครับบอลคู่นี้เอากันตามตรงนะถ้าพูดกันภาษาชาวบ้านเอากันตรงๆเลยไม่ต้องอ้อมค้อมอะไร คือบอลคนละเกรดเลยครับ นักเตะของปาฟอสครับนักเตะจากไซปรัสเนี่ยผมถามจริงๆครับ นักเตะสักคนนะรู้จักชื่อหรือเปล่าตามตรงก็ไม่รู้จักครับ แต่ถามว่าไอ้ใจนักเตะมันสู้ไหมยังไงมันก็สู้ครับแต่บาเยิร์นมิวนิคครับด้วยระบบการเล่นผู้เล่นที่มันลงตัว ดูดีกว่าหมดทุกสิ่งทุกอย่างครับถามว่า3คะแนนนี้จะเป็นของใครบาเยิร์นมิวนิคครับแต่ถามว่าจะถล่มตามฟอร์มไหมถล่มแน่ๆครับ บาเยิร์นมิวนิคครับบอลแชมเปี้ยนลีกวันนี้พวกเขาต้องเน้นครับมันไม่ใช่แค่ชนะเอาแค่3แต้มมันไม่ได้ครับบางทีมันต้องเอาลูกได้เสียด้วยครับเพื่อคะแนนเท่ากันในการลุ้นเข้าไปเล่นในรอบ16ทีมสุดท้ายเนี่ยมันต้องวัดลูกได้เสียแล้วพวกเขาเจอกับทีมแบบนี้ครับบอลคนละเกตยังไงพวกเขาต้องยิงให้เยอะไว้ก่อนถล่มให้เยอะไว้ก่อนครับผมมองว่าคู่นี้บาเยิร์นมิวนิกจะสอนบอลปาฟอสครับถึงแม้ปาฟอสครับจะรับเหนียวแน่นจะดึงเกมจะดึงช้าแค่ไหนแต่ผมว่าถ้าโดนลูกแรกเมื่อไหร่ยังไงมันก็ไหล2 3 4ตามมาแน่นอนครับสำหรับคู่นี้ผมมองว่าบอลคนละเกตบอลคนละชั้นวันนี้3ดาวผมจัดให้หนักๆเลยครับบาเยิร์นมิวนิกต่อ2ลูกควบ2ลูกครึ่งมั่นใจอย่างน้อยๆ2ลูกของบาเยิร์นมีให้เห็นแน่นอนลูกกินเต็มอาจจะมาช้าหน่อยอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ผมมองว่ามาช้าแต่มานะมาแน่นอนครับสำหรับคู่นี้3ดาวยังไงก็มาครับต่อบาเยิร์นมิวนิกที่ราคา2ลูกควบ2ลูกครึ่งครับ จบลงไปเรียบร้อยครับสำหรับบทวิเคราะห์ของแถว2 2เกมวันนี้แชมเปี้ยนลีก5คู่ก็ต้องบอกว่าบอลวันนี้ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรครับบางคู่ที่ผมไม่ได้วิเคราะห์ไม่ได้จัดมาให้ทุกคนมันก็ยังมีคู่ที่น่าสนใจครับอย่างลิเวอร์พูลก็มีครับลงเตะวันนี้ครับทีมยักษ์ใหญ่อีกหนึ่งทีมจากยุโรปครับสเปอร์อีกหนึ่งทีมครับทีมจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกหนึ่งทีมครับที่ผมไม่ได้คัดมาทุกคนครับแต่ถ้าใครอยากดูอยากลุ้นตี 2ตรงคืนนี้ครับลุ้นกันได้เชียร์กันได้ลุ้นและลุยไปพร้อมๆกันบทสรุปวันนี้3ดาว1ดาวมีอะไรกันบ้างคู่แรกไครัตอัลมาตี้เจอกับเรอัลมาดริดคู่นี้รองไครัตอัลมาตี้2ลูกครึ่งคู่2เชลซีเบนฟิก้าคู่นี้รองเบนฟิก้าลูกควบลูกครึ่งคู่3อินเตอร์มิลานเจอกับสลาเวียปรากคู่นี้ต่ออินเตอร์ลูกครึ่งคู่ที่4แอตมาดริดเจอกับแฟร้งค์เฟิร์ตคู่นี้ต่อแอตมาดริดครึ่งควบลูกคู่ที่5ปาฟอสเจอกับบาเยิร์นมิวนิคคู่นี้ต่อบาเยิร์นมิวนิคที่ราคา2ลูกควบ2ลูกครึ่งครับ1ดาววันนี้3คู่บอลชุดบอลสเต็ปตัวแรกรองเบนฟิก้าลูกควบตัวที่2ต่ออินเตอร์มิลานลูกครึ่งตัวที่3ต่อแอตมาดริดครึ่งควบลูก3ดาววันนี้ครับจัดหนักจัดเต็มไปที่บาเยิร์นมิวนิคต่อ2ลูกควบ2ลูกครึ่ง ชอบกระจัดขัดก็สวนไม่ว่ากันครับ ลูกกลมๆมีลมข้างในไม่มีอะไร 100% กับคำว่าฟุตบอล ก่อนจากกันวันนี้กำลังใจเล็กๆน้อยๆจากทุกคนให้กับตัวผมและทีมงานด้วยการกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆจากทางเราครับวันนี้ค่ำคืนนี้ขอให้เป็นวันที่ดีค่ำคืนที่ดีของทุกคนแล้วเรากลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้กับแถว2ส่องเกมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ